Tell me why you ain't been calling. Tell me why you waste my time. Tell me why you won't just tell me it's alright. Tell me why you ain't been calling. Tell me why you waste my time. Yeah. Tell me why you won't just tell me it's alright. Tell me why you ain't been coming.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Brinkkty and อันทำแบบไอตูนหนึ่งสองสาม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราเนี่ยรวมตัวกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมาแชร์เรื่องที่คิดว่าเพื่อนๆที่ดูในช่องเราสาวๆอ่ะจะต้องสนใจแน่ๆก็คือเราจะมาแชร์ trick ในเรื่องของการเลือกซื้อชุดว่ายน้ำแต่ละคนมี item ไหนที่แบบเฮ้ยถ้าเห็นชุดว่ายน้ำแบบเนี้ยซื้อแล้วแบบไหนที่แบบไม่ซื้อเพราะเรารู้สึกว่าเออสาวๆหลายคนก็จะมีปัญหา
เฮ้ยเลือกชุดว่ายน้ำยังไงดีให้ใส่ออกมาแล้วดูปัง
คือถ้าเลือกผิดแล้วแบบว่ายมเลยอ่ะ
บางชุดบางลักษณะจะรู้สึกว่าคนอื่นใส่สวยแต่มันไม่เข้ากับเรา
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมว่ากดไลค์ไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยแชร์ก่อนว่าเฮ้ยตัวเองอะหุ่นประมาณไหนที่รู้สึกเฮ้ยไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนๆที่ดูอยู่จะได้รู้สึกว่าเอ้ยมีปัญหาเดียวกันจะได้เลือกซื้อได้ง่ายขึ้น
ปอมอกเล็ก ตัวยาว ไม่มีตาตุ่ม
กูรู้ว่าแบบประกวดนางงาม
อธิบายเพิ่มนะคะ ก็คือเป็นคนหน้าอกเล็ก ตรงกลางคือมีแต่กระดูกเพราะว่าไม่มีหน้าอกเลย ส่วนช่วงตัวก็คือยาวมากๆ เวลาที่ใส่แบบวันพีซอ่ะก็จะดึงแบบดึงไม่ถึงอก
ไม่เอาจริง
เพราะว่าแบบช่วงตัวมันยาวเกินไป
เฮ้ยแต่ไอปอมตัวยาวจริงเคยซื้อเสื้อขอบแบบเดียวกับมันแล้วมันใส่อ่ะคือกูงงมากกูหันไปแล้วแบบเฮ้ยเฮียทำไมเสื้อมึงสั้นงั้นอ่ะ
พิงค์อกเล็กไหล่กว้างขาสั้นก็คือของพิงค์อ่ะจริงๆก็เป็นคนอกเล็กคือไหล่อ่ะกว้างขาสั้นคือมันไม่ได้สั้นมากแต่คือมันอ่ะก็จะสั้นกว่าตัวอะไรเงี้ย
เบฟอกใหญ่มีพุงขาใหญ่ค่ะ ของเบฟนะคะ ก็คือเป็นคนที่แบบมีหน้าอก เวลาใส่แบบที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ชุดว่ายน้ำสามเหลี่ยม
ชุดว่ายน้ำสามเหลี่ยม
เออใส่ไม่ได้แบบนั้นอะคือมันจะเกินไปอะ
มันจะล้นมันจะล้น
แล้วก็แบบจะมีพุงใช่ป่ะโดยเฉพาะเขาเรียกว่าพุงล่าง เวลานั่งก็จะเป็นห่วง <laughs> คือเราก็จะชอบใส่พวกวันพีซนะคะ จะไม่ใส่แบบกางเกงเอวต่ำเพราะว่ามันจะทำให้ดูแบบมีพุงแล้วก็ดูขาตันเราแบบต้นขาใหญ่ด้วย
เมลตัวสั้นขาใหญ่ก้นใหญ่ อย่างของเมลก็จะกังวลมากๆเลยคือเรื่องขา คือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ช่วงบนอ่ะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าต้นขาก็คือมันก็ดูใหญ่อ่ะเราก็เป็นคนที่แบบมีสะโพกหรือว่ามีก้น บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นข้อดี แต่มันก็จะมีชุดว่ายน้ำบางอย่างที่เราใส่ไม่ได้เลย เพราะว่าจะดูโป๊หนักมาก คือเดินออกไปจะดูแบบทุกคนจะมองแค่จุดนั้นอ่ะ
ตูนไม่มีไม่มีหุ่นเรา ของตูนก็จะเลือกชุดว่ายน้ำที่มันใส่ฟองน้ำได้นะเพราะว่าเป็นคนไม่มีนมเลย บางคนเขามีนมเพื่อมาดันอะแต่คือกูไม่มีอะแล้วมันจะเป็นรอยโหว่ตรงเนี้ยมองก็คือเห็นเข้าไปถึงไส้อะ
บิงหัวโตนมหนูพุงน้อยของบิงอาจจะเป็นสำหรับคนตัวเล็กก็น่าจะมีปัญหาเดียวกันโดยเฉพาะเรารู้สึกว่าเราหัวหัวโตใช่ปะคือถ้าบางทีแบบเราใส่ชุดว่ายน้ำที่แบบน้อยชิ้นมากๆมันก็เหมือนแบบมันดูตัวเล็กอะเป็นคนที่ไม่ชอบใส่อะไรที่รัดๆเพราะมันทำให้ดูตัวเล็กไปหมดเลยแล้วมันก็จะ
มันโป๊
อืม
ยิ่งดูแบบเหมือนแบบเด็กเข้าไปอีกอะไรเงี้ยให้แต่ละคนแชร์ trick แล้วกันแต่ละคนอะมี trick ในการเลือกชุดว่ายน้ำยังไงบ้างแต่ว่า
แต่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เรามี item หนึ่งมาแนะนำจริงๆก็คือเราเห็นคนไปทะเลบ่อยมากคือเดือนหนึ่งอะพวกมึงไปทะเลกันกี่รอบ
อืม ทุกอาทิตย์
บางคนอาจจะมีปัญหาแบบที่บิงมีปัญหาอยู่แล้วก็ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วเรามีปัญหาสิวที่หลังใครเป็นสิวที่หลังบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปแบบ review รักษาสิวที่หลังไป ซึ่งมันมี item หนึ่งที่แบบบิงใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันปังมันเห็นผลมากๆนะคะเราก็เลยอยากจะมาแชร์มาบอกต่อเพื่อนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ เป็นตัว Zit Advanced Powder Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแป้งน้ำสำหรับรักษาพวกสิวผดผื่นสิวอักเสบต่างๆ สามารถใช้ทาแบบที่หลังได้หรือว่าใครเป็นที่หน้าอกหรือตามตัวอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้หมดเลย เวลาทาไปมันจะทำให้แบบสิวที่มึงเป็นอ่ะมันแห้งแห้งไวขึ้นเอาอยากเอาตัวนี้มาแนะนำเพื่อนเพราะจริงๆบิงเคยใช้ตัวนี้แล้วบิงรู้สึกว่าเออมัน
อืมอืม
work นะเราคิดว่าเออเราหายอ่ะ
คือจริงๆอ่ะพอยิ่งช่วงร้อนใช่ปะคือเหงื่อก็จะออกเยอะแล้วพอเหงื่อออกเยอะเราอยู่ทั้งวันอ่ะมันก็จะอบอบอยู่ข้างในอะแล้วอย่างพิงอ่ะพิงเป็นคนแบบเป็นคนผมยาวอะไรเงี้ยสมมติใส่ใส่โดงใส่เดี่ยวอะไรเงี้ยอ่ะผมเผิมอะไรเหงื่อเหงื่อคือแบบเต็มสิว
อืม อย่างของเราก็จะเป็นหนักๆคือออกกำลังกายทุกวันแล้วเวลาออกกำลังกายหนักๆเวลาเหงื่อออกเยอะๆอะเราเล่นติดกันเป็น session เช้าบ่ายหรืออะไรเงี้ยมันก็จะชอบเป็น
ก็บางทีคือแบบแค่แบบสระผมใส่ครีมนวดมันก็ขึ้นแล้วอะ
อืมใช่แบบครีมนวดหนักๆทรีทเมนต์หนักๆเพราะผมเสียใช่ป่ะพอยิ่งใส่
เออ
ใช่
หนักมันแตะโดนหลังอะมันก็เป็นแล้ว
แล้วสิวที่หลังอะมันเป็นวงจรที่เหมือนแบบวงกลมอย่างนี้เว้ยรอยที่หลังคือนานมากๆนะแต่อย่างบางคนอาจจะไม่เป็นสิวที่หลังแต่อาจจะมีสิวขึ้นที่หน้าอก
อืมด้วย ใช่ แบบหน้าอก
ซึ่งเออเราก็รู้สึกว่าเราอยากเอาตัวนี้มาแนะนำเพื่อนๆนะคะซึ่งตัวนี้เขาเพิ่งเปลี่ยน packaging เพราะว่าเขาพัฒนาสูตรใหม่ให้มีการปรับเนื้อแป้งให้เข้มข้นขึ้นนะคะช่วยควบคุมความมันสิวแห้งเร็วขึ้นแล้วก็รักษาสิวได้เร็วขึ้นช่วยลดรอยแดงด้วยแล้วก็ไม่มีสารที่ทำให้แพ้และระคายเคืองนะคะซึ่งตัวนี้นะคะของซิดเนี่ยใช้ทาแล้วไม่แสบนะคะคือสามารถใช้ได้ที่หน้าด้วยแล้วก็ที่ตัวได้ด้วยอย่างถ้าที่หน้าเป็นสิวอักเสบก็สามารถใช้ตัวเนี้ยแต้มได้เลย
อืม อืมดีนะพอแบบว่าใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวเวลาเราออกต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้อง
มึงก็ลาดอย่างนี้เลย
เออใช่ก็ได้
ลาดเร็วอะ
ไม่หมายถึงว่าเราก็ไม่ต้องพกหลายๆขวดไง
อย่างตัวเมื่อกี้เป็นตัวดังของซีซึ่งอีกอันนึงที่เราอยากเอามาแนะนำเพื่อนๆคือตัวนี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว Zit Acne Gentle Wash อันนี้คือสามารถใช้ล้างหน้าได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวก็ได้นะถ้าบางทีเราอาจจะแพ้สบู่ที่เราใช้อยู่ก็ได้เนาะตัวนี้เป็นเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนพิเศษนะคะสำหรับคนเป็นสิวแล้วก็คนที่เป็นสิวง่ายรักษาตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าควบคุมความมันระหว่างวันไม่ทำให้ผิวแห้งตึงหลังล้างหน้านะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่มีสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองคืออย่างเช่นเราล้างหน้าด้วยอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็สามารถใช้ตัวแต้มสิวอันนี้แต้มสิวได้เลยที่หน้า
อืม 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 อืม
โหยอยากได้อะซื้อที่ไหน
สามารถซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปมีหมดเลยเดี๋ยวจะขึ้นให้รายละเอียดตรงนี้นะคะ Top Market ซี เจ Boots แล้วก็วัตสันออนไลน์ค่ะก็ใครที่อยากได้สามารถไปหาตามตัวนี้ได้เลยเป็น item แบบที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆคือคิดว่าสาวๆหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเดียวกันอ่ะมาแชร์เลยละกันว่าแต่ละคนเนี่ยชอบซื้อแบบไหนบ้างอ่ะทีละสไตล์แล้วกัน
อ่ะจริงๆสไตล์ของเราอ่ะเป็นคนชอบใส่แบบวันพีซเต็มตัวแต่ว่าชุดมีกิมมิคก็คืออย่างแบบตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่ามึงกูซื้อแล้วกูก็คือไม่กล้าขายเลยเพราะว่าแบบผ้ามันดีมาก trick อย่างหนึ่งของเมลอ่ะคือเวลาซื้อชุดว่ายน้ำอ่ะทรงต้องเป๊ะผ้าต้องหนาเพราะว่ากูเน้นแบบว่ากูถ่ายรูปแล้วกูสามารถลงไปใช้งานจริงได้เขาใจว่าใส่แล้วแบบว่าเวลาลงน้ำคือไม่บางอะไรเงี้ยอ่ะอย่างตัวเนี้ยก็คือข้างหน้าดูแบบว่าเออจะเรียบร้อยแต่ว่าข้างหลังก็คือแบบจะเป็นแบบสตาร์ทมากคือไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย
คือเอาง่ายๆแม่ชอบใส่แนวแบบวันพีซที่แบบมี detail
ที่มี detail ตัวเนี้ยอะคือก็จะเห็นว่ามันเป็นวันพีซแต่มันก็จะเป็นแบบมีซีทงซีทูก็จะโชว์สัดส่วนบางส่วนที่แบบเออเรารู้สึกว่าเออเรามั่นใจอะไรเงี้ยคือจะเป็นคนที่กังวลมากเพราะว่าเป็นคนนั่งไม่เรียบร้อยบางทีมึงเป็นว่าแบบมึงอ้าเคิงอ้าขาถ่ายรูปโพสท่าอะไรเงี้ยแล้วเป้ามันห้อยอะคือชุดว่ายน้ำก็ต้องแบบพอดีเป้าอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่าอืม
ของตูนนะคะจะเน้น two piece เป็นหลัก เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเรามั่นใจอะแล้ว two piece อะก็คือจะเป็นเอวต่ำด้วยนะตูนไม่ชอบใส่ชุดว่ายน้ำเอวสูง เพราะว่าแบบบางทีใส่เอวสูงแล้วมึงรู้สึกว่ามันแบบพอมันปิดตรงเอวแล้วมันดูอ้วนอะอันนี้ก็คือล่าสุดที่เพิ่งไปซื้อมาก็จะ
ของอะไรอ่ะ
ของ Cotton On น่ารักอะ
อุ้ยน่า
เนี่ย
เออน่ารัก
รัก
อืมน่ารัก
อ่ะ
เอออันนี้น่ารักมาก
เดี๋ยวนี้เขาต้องนอน
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นกางเกงออกกำลังกายอย่างเงี้ยเออ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นกูอะ
แต่ถ้าเป็นกูใส่อ่ะ
หรือว่าจะเป็นแบบว่ากางเกงที่มันคือเว้าไปเลยเว้าได้เว้ามันใส่กางเกงในเอาทุกคนจะรู้ว่าตูนแบบไม่ลงน้ำอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะเราไม่สระผมไงก็คือแบบเหมือนกางเกงในไปเลยแบบเออโปได้โปอะรูปแล้วก็อีกทิ้งหนึ่งก็คือพอไม่มีหน้าอกอะมันก็ต้องใส่อะไรที่มันแบบคล้องคอแล้วมันให้มันผูกเอาไว้นึกออกปะคือยังไงมันก็ไม่หลุดอะ
ไม่หลุด อย่างของปอมนะคะ ก็จะใส่เป็น two piece เพราะว่าบอกแล้วว่าแบบ one piece ไม่ได้เลย เพราะมันจะดึงมาแบบไม่ถึงหน้าอกที่แบบชอบซื้อมากๆก็จะเป็นแบบว่าเป็นทรงแบบนี้ คล้ายๆกับตูนนะ เพราะว่ามันจะใส่ฟองน้ำได้คือกางเกงอ่ะโปไม่เป็นไร
เออเอออีปอมชอบใส่ทรงทรงนี้
เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบแบบใส่กางเกงขายาวทับขึ้นไปอยู่แล้ว แล้วก็แบบให้เห็นขอบนิดนึง แล้วก็ทรงเนี้ยคือสังเกตว่าแบบข้างในมันยัดฟองน้ำเข้าไปได้
ไม่แต่แบบนี้คือเวลาใส่ชุดว่ายน้ำแบบเนี้ยเขาชอบเอาเป็นชุดว่ายน้ำที่ไม่ได้ลงน้ำไงเป็นชุดว่าย
ใช่มันจะแบบ
อืมถ่ายรูปสวย
น้ำแบบ
คือกูอ่ะแบบมีตัวอย่างชุดว่ายน้ำที่แบบกูซื้อมาแล้วมันแบบใส่ไม่ได้จริงเว้ยก็คือทรงนี้ พอมันมาตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยมันไม่ได้เลยเว้ยเพราะมันแบบมันเห็นหน้าอกแบบเยอะมากๆมึงเข้าใจปะ
เออใช่ใช่ใช่กูก็เป็น
อย่างปอมนะคือชุดว่ายน้ำประมาณเนี้ยที่แบบตรงกลางมันจะอาจจะแบบน้อยๆแต่คือใดๆอ่ะมันต้องยัดฟองน้ำได้เว้ยเพราะว่า item ที่ขาดไม่ได้ก็คือฟองน้ำเวลาใส่เข้าไปใช่มันก็จะช่วยเสริมหน้าอกใช่ไหมแล้วพอมันใส่แบบอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยก็คือแบบยัดฟองน้ำเข้ามามันก็จะดูว่าแบบเออนมชิดๆเว้ย
เอาง่ายๆคือเป็นตัวช่วยให้แบบ
เออให้มันดูมีหน้าอก
ดูดูแบบเออดูมีหน้าอก
ๆดูมีดูมีหน้าอก
แล้วก็ใส่แบบอะไรให้มันน้อยชิ้นเข้าไว้แล้วค่อยใช้เชือกคลุมแบบนี้เอา มันก็จะดูแบบอ่ะข้างนอกดูมีอะไรข้างในก็คือแบบน้อยชิ้น
อ่ะก็คือของพิงอ่ะคือจริงๆอ่ะพิงเป็นคนชอบใส่ two piece เหมือนกันแล้วก็ชอบเลือกที่เป็นแบบของคออะไรเงี้ยคือพยายามให้มันโปร่งมากที่สุดอย่าง two piece ก็จะแบบอ่ะอย่างประมาณเนี้ยก็จะของคอของปอมอะที่มันเป็นแบบ two piece แต่มันเป็นอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะพิงอ่ะไม่ค่อยชอบเพราะพิงรู้สึกว่ามันอ่ะไม่ค่อยโปร่งเพราะว่าเราเป็นคนไหล่กว้างแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาแบบคนไหล่กว้างใส่ของคออะมันจะดูไม่กว้างไม่กว้างมากมันจะดูเหมือนแบบเหมือนแบบอธิบายไม่ถูกมันเออมันบางๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบพอเรานมเล็กอ่ะเวลาที่เราใส่แบบพวกของคออย่างเงี้ย
อืม อ๋อเออมันช่วยบางๆนึกออกเออเออ
คือไม่รู้มันแอบรู้สึกมันบีบบีบนมเข้ามาให้เองก็จะแบบอย่างเงี้ยเยอะมาก
เป็นสามเหลี่ยม
ในการเมื่อกี้โฟกัสบอก
เออเป็นสามเหลี่ยมด้วยเพราะด้วยความที่ว่าพอเราอกเล็กอ่ะมันก็ไม่ได้ดูโป๊อะไรขนาดนั้นอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะชอบมากคือมีเยอะมากมีเกือบทุกสีที่เป็น
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
feeling นี้แต่ว่าคือจะเป็นคนชอบซื้อชุดเซ็ตเซ็ตเนี้ยอ่ะมันโป๊ไปก็จริงเราก็จะมี
ช่วยถือ
อีนี่คุมไปนะจ๊ะ
ผ้ามาผูก
สำหรับคนแบบหน้าอกเล็กอะเรารู้สึกว่าใส่ชุดว่ายน้ำที่เป็นสามเหลี่ยมไปเลยแบบน้อยๆอะน่ารักเว้ย
แล้วมันเล่น accessory ได้แก get ปะคือพอใส่อย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาใส่
อืม
accessory เยอะๆมันดูไม่ตะโกนอะ
ของเบฟของเบฟก็คือเบฟชอบใส่ one piece มากกว่า two piece นะคะ เพราะว่ามันปิดพุงได้ แล้วก็ one piece ที่เราเลือกใช่ป่ะเราก็จะชอบที่เป็นสีสีไม่ก็มีลายเล็กน้อย แต่ว่าเบฟไม่ค่อยใส่ลายดอก อันนี้ลายทางก็จะแบบใส่เป็นลายทางตรง เพราะมันก็จะดู
ให้ดูผอม
พรางความ
พรางหุ่นจะดูผอมลง เลือกเป็นพวกแบบสายเดี่ยวก็ได้คล้องคอก็ได้ อันนี้ไม่ติด ที่สำคัญเลยเวลาเลือกชุดอะตรงเขาเรียกอะไรตรงเป้าอะเรา
ช่วยถือ
ต้องไม่เบาวิว
จะไม่ให้มันเว้าขึ้น ถ้าเว้าสูงมันจะดูแบบ
อืม โบ
ไม่ได้โป๊มาก
อ่ะส่วนของบิงใช่ปะคือเอาจริงๆก็เป็นคนชอบใส่วันพีซหรือไม่ก็ถ้าเป็นชุดว่ายน้ำอ่ะจะต้องเป็นเอวสูงถ้าชุดว่ายน้ำที่แบบได้ว่ายจริงๆนะแบรนด์ต่างๆบางอันแบบมันไม่ได้ว่ายเลยเว้ยคือมันแค่เป็นชุดว่ายน้ำใส่สวยๆเฉยๆถ้าชอบจริงๆอ่ะคือจะชอบซื้อแนวแบบเป็นวันพีซแบบนี้แต่ลายก็จะเลือกลายที่แบบตารางลายที่มันดูน่ารักแต่ว่าลายก็จะแบบไม่เด็กเกินไปเราชอบซื้อชุดว่ายน้ำที่มันสามารถเอาไปใส่กับอย่างอื่นต่อได้เช่นแบบใส่กระโปรงเทนนิสเออได้ใส่กระโปรงสีขาวเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ถ้าอย่างเราทำหน้าอกมาใช่ไหมคือถ้าสามเหลี่ยมประมาณเนี้ยใส่ได้แต่ถ้าสามเหลี่ยมที่ใส่ไม่ได้คือแบบเนี้ยแบบที่มัน
อืม อืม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 เน็ตต่อได้ อย่างเงี้ยใส่ได้
แบบเนี้ย
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้ไม่ปิดไม่ปก
ที่มันห่างๆกันอะแต่คืออย่างแบบสไตล์อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันพอดีก็เอามาทาบๆหน่อยแล้วเราก็ใส่แบบพวกแบบอ
เฮ้ย
c เซสซอรี่ต่างๆให้มันดูแบบไม่โป๊จนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะต้องมีแบบ prop เพิ่มเป็นพวกเสื้อคลุมหรือไม่ก็แบบ
หมวกกระเป๋าผ้า
ผ้าพันหมวกกระเป๋า
เออ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าอย่างเวลากูซื้ออะกูชอบซื้อชุดว่ายน้ำเป็นเซตเหมือนกับไอพิงค์
อืม
แบบแนวแบบมีมาให้เป็นแบบว่าเสื้อคลุมกระโปรงหรือว่าเป็นแบบว่ามีกางเกงมาให้อะมันจะแบบ
อืม อืม
match ง่ายแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่โป๊จนเกินไปแล้วก็รู้สึกว่าเออเวลาถ่ายรูปมาเราแบบค่อนข้างมั่นใจต่อไปเดี๋ยวเราจะให้สาวๆแต่ละคนมาแชร์ว่าแต่ละคนเวลาใส่ชุดว่ายน้ำมี
อืม
item อะไรเอาไว้เสริมลุคให้ตัวเองบ้าง
อ่ะอย่างของเราอ่ะคือที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะคือเป็นพวกเสื้อคลุมเสื้อคลุมสีขาวสีครีมอะไรเงี้ยเอาไว้แบบใส่คลุมคลุมหรือว่าเอามาวางแบบจัดพึงจัดพ็อปกับคาเฟงคาเฟ่แก้วอะไรเงี้ยแล้วก็หมวกสาน
ของเราก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแบบโปร่งๆอ่ะเอาไว้แบบคลุมทับให้มันดูไม่โป๊เกินไปแล้วก็กางเกงขายาวสีขาวถ้าสมมติว่าใส่ทูพีซก็จะใส่กางเกงเข้าไปด้วยมันจะดูแบบไม่โป๊แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระเป๋าสาน
อืม
อย่างของพิงก็เสื้อคลุมเหมือนกันอาจจะแบบเสื้อเชิ้ตหรือที่แบบมีมาเข้าเซ็ตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าพิงไม่คลุมอ่ะบางทีก็จะแบบเอาไว้ผูกเอวอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกกิ๊บหนีบผม <laughs> คือทุกครั้งที่ไปทะเลคือจะใช้แบบเยอะมากคือพิงก็อาจจะหนีบครึ่งหัวหรือหนีบไปเลยอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบเหมือนเป็นแบบพ็อปแบบหนีบกระเป๋าอะไรเงี้ย
อย่างของปอมก็จะเป็นเสื้อคลุมแบบสไตล์แบบว่าอะไรโปร่งๆแล้วก็เป็นเสื้อคลุมแบบนี้ก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพวกแบบกระเป๋าสานก็คือชอบซื้อมากเป็นพวกแบบสีๆอะไรอย่างเงี้ย
ของตูนก็เสื้อคงเสื้อคลุมอาจจะไม่มีเพราะเราเน้นโปได้โปโชว์ได้โชว์คอนเซปต์กูแต่ว่าคือ
โอเค
item ที่ชอบใช้ด้วยกันก็คือเข็มขัดอะที่ห้อยๆอะตรงเอวอะบางทีก็แบบถ่ายเสร็จก็แบบใส่กางเกงแบบอย่างเงี้ยทับเข้าไปกระเป๋าถักๆสานๆเลยก็เหมือนเป็นของเพื่อนๆ
อ่า ส่วนของเราเราก็จะชอบใส่ต้องมีเสื้อคลุมเสื้อคลุมก็จะเป็นแบบปอมคือเป็นเสื้อเชิ้ตใส่โปร่งๆหรือไม่ก็จะเป็นชุดแบบหยักใยแบบปอมอะผ้าถักๆรูๆแบบเนี้ยก็คือจะชอบมันเป็นอะไรที่ต้องมีแบบพวกถักๆบางทีคือที่ใส่เสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยบางทีเราอยากถ่ายท่อนบนเราก็เอามาผูกท่อนล่างนิดนึง
อ๋ออีกอย่างหนึ่งอะที่ทุกคนต้องใส่เหมือนกันคืออะไรรู้ป่ะรองเท้า
อืม
รองเท้าแตะ
คือตึกได้ตึก
สันสาน
รองเท้าตึกรองเท้าตึกตึกได้ตึก
แบบ ตึกไปอีก
รองเท้าที่หนีบ
รองเท้าตึกนี่เราก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ควรมีนะเออ
ที่ควรนะเว้ยถ้าแบบย้อนไปดู
อืม
vlog จะรู้ว่าแบบอีบิงอ่ะชอบใส่ตึก
คือรองเท้าตึกๆมันเหมาะกับทะเลแล้วมันใส่แล้วมันดูขายาวหรือว่าจะเป็นรองเท้าพวกแบบพันๆเราก็รู้สึกว่าเออ
อืม
เออพันพัน
อืมเราเป็นสาย
สวยหรือรองเท้าแตะคีบๆสีๆอะสไตล์อีตูนใส่
เออเออใช่
รองเท้าสาน
ก็
ใช่ใช่
สาน
ดีอ่ะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยบิงก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาแชร์
น่ารัก
trick ในการเลือกซื้อชุดว่ายน้ำของแต่ละคนว่าเฮ้ยแต่ละคนมี item ยังไงซึ่งเรารู้สึกว่าเออการใส่อะไรที่เหมาะกับรูปร่างตัวเองหรือว่าทำให้เรามั่นใจขึ้นมันจะเป็นอะไรที่แบบเสริมลุคได้ดีมากแต่ละคนก็อาจจะมีจุดที่มั่นใจไม่มั่นใจอืมก็คิดว่านะเพื่อนๆน่าจะได้
ไม่มั่นใจคนละอย่าง
trick ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้รอบหน้าจะมาแชร์อะไรอีก อยากดู Brinkkty and Friends เรื่องอะไรก็อย่าลืมว่าเมนไว้ใต้นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์